โดนัทหกเจ้าดังมาดูความแตกต่างกันครับ
หกเจ้าดัง
อย่างแรกเรื่องราคาก่อนนะครับ ชิ้นแรกของยามาซากิราคา ยี่สิบหก บาท มิสเตอร์โดนัท ยี่สิบเจ็ด บาท คิสปี้ครีม ยี่สิบเก้า บาท
ดังกินโดนัทสามสิบสอง บาท ชับปี้โด สามสิบสาม บาท แล้วก็สตาร์บัคสี่สิบ บาทค่ะ
ชัดเจนเลยเรื่องขนาดของยามาซากิเนี่ยใหญ่สุด แล้วก็ส่วนที่เหลือโคกว่าใกล้เคียงกันเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ต่างกันมาก
ส่วนเรื่องน้ำตาลของยามาซากิเนี่ยคือเขาจะคลุกน้ำตาลแบบเป็นเกล็ดๆเป็นเม็ดใช่แต่ว่าชิ้นอื่นๆเนี่ยคือเขาจะเคลือบน้ำตาลมาทั้งชิ้นเลย
เป็นเม็ดเกล็ดอืม เริ่มที่ของยามาซากิก่อนแล้วกันวิสัมผัสแรกพอจับดินุ่มมากเลยอะนะของยามาซากิครับไปครับคำโตๆหืมนุ่มจริงแป้งเขาจะออกเหนียวนุ่มเนาะ
เออนุ่มนุ่ม อืม
นุ่มแบบนุ่มมากๆอะ
ใช่ แล้วก็หวานไม่มาก
มันจะหวานแค่น้ำตาลที่เคลือบมาข้างบนนะครับมาชิ้นต่อไปเลยครับเป็นของ
มิสเตอร์โดนัท
มิสเตอร์โดนัทเข้ม อืมแป้งเหมือนกันเลยอันนี้เขาจะไม่เหนียวนุ่ม
แต่แน่นๆมา
อืมจะออกแน่นๆข้างในรู้สึกจะมีความหยาบๆนิดนึงกลิ่นจะหอมแบบแป้งขนมปัง
อืมใช่กลิ่นหอมแบบแป้งขนมปัง
อืมประมาณนั้น ความหวานก็ให้กลางๆนะ
ไม่หวานมากนะ
ไม่หวานมากต่อไปคิสปี้ครีมอันนี้ลักษณะน้ำตาลที่เคลือบมาจะเห็นได้ชัดเลยเนาะก็จะเป็นน้ำตาลเออแบบฉ่ำมากเลยอะชิมครับ
คิสปี้ครีม ชัมโบะ
อืมอันนี้ก็เหนียวนุ่มเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่า texture มันจะออกนุ่มๆโปร่งๆฟูๆ
แต่แพรว่าอันนี้ค่อนข้างหวานนะ
โอ้โหอันนี้หวานที่ชิมมาสามอันอะผมว่าอันนี้หวานที่สุดเลยแต่แป้งอร่อยมาชิ้นต่อไปครับ
<laughs> ดังกินโดนัท
อ่า
อันนี้
น้ำตาลไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะแต่น่าจะเป็นน้ำตาลเคลือบมาแหละไม่ใช่น้ำตาลเกล็ดๆชิม
อืม ใช่ใช่
อืมอันนี้ texture เขาว่าจะออกแน่นๆจะคล้ายๆมิสเตอร์โดนัทแต่แป้งเขาจะเหนียวกว่า
ใช่ แล้วก็ไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่
ความหวานเขาว่าพอๆกับมิสเตอร์
อืม
ต่อไปของชับบี้โดอันนี้ชัดเจนเลยครับน้ำตาลเขาจะเคลือบมาให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย
แต่เขาจะไม่ได้เคลือบทั้งชิ้นนะ คือเขาจะเคลือบแค่ข้างหน้า
เหมือนเอาไปแบบเอาไปแบบจุ่มลงไปอย่างนี้อย่างเดียวแล้วเอาขึ้นมาเลยอย่างนี้นะ
จุ่มอ่ะ เออ ใช่
ชิม อืมอันนี้ก็นุ่มนะ
เฮ้ยแล้วมันเป็นกลิ่นแบบไม่เหมือนเจ้าอื่นอ่ะ
กลิ่นคล้ายๆกลิ่นแบบทัฟฟี่อารมณ์ประมาณนั้นอะแป้งนุ่มแล้วก็มีความแน่นด้วยไม่ได้นุ่มแบบนุ่มละลายอะ
แค่ว่าแป้งอ่ะ คล้ายๆกับพวกมิสเตอร์กับ
เออเออ
กับดังกินอืม
อืมแต่จะนุ่มกว่าจะออกนุ่มๆแน่นๆอืม
เขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากแต่ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรนะ
ความหวานเป็นไง
ก็หวานอยู่นะ แต่ไม่หวานเท่าคิสปี้แน่นอน
อืม อ่ะใช่
ต่อไปสตาร์บัคสุดท้าย
สัมผัสแรกจับเนี่ยนุ่มมากเลยอะพี่ลองจับดินุ่มแบบนุ่มนิ่มเลยอะอันนี้ก็เป็นน้ำตาลเคลือบเหมือนกันใช่ไหมแต่ผมว่าอันนี้น่าจะเคลือบทั้งทั้งทั้งชิ้น
คือเออเครื่องทั้งชิ้นแหละแต่ว่าไม่หนาไง
มาชิม อืมนุ่มแน่นนิดๆไม่ได้แน่นมาก
ต้องบอกว่านุ่มแล้วก็รู้สึกถึงเนื้อเนื้อข้างในมันค่อนข้างหนา
คือเขาเรียกว่ามี
หมายถึงว่า
texture ให้ได้เคี้ยว
เออใช่ แล้วก็แพรว่าไม่ค่อยหวาน คือหวานแหละแต่ว่าหวานกำลังดีไม่ได้แบบว่าหวานโดด
อืม สรุปเลยนะครับเอาเรื่องความนุ่มก่อน
แพรว่าของยามาซากิกับของ Krispy Kreme เนี่ยแพรว่ามีความนุ่มมากที่สุด
แต่โค้ว่าของยามาซากิจะนุ่มกว่านิดนึงนะแต่ให้ใกล้เคียงกันดีกว่าเพราะมันต่างกันไม่เยอะมากลองลงมาเป็น
อืม สตาร์บัค
อ่าให้สตาร์บัคแล้วก็ ชัปปี้โด
ส่วนมิสเตอร์โดนัทกับดังกินโดนัทเนี่ยมีความนุ่มใกล้เคียงกันค่ะ
ให้ใกล้เคียงกันเลยครับต่อไปเรื่องความหวานเอกฉันท์เลยครับ
ใช่
ไม่ต้องเถียงกันเลย ให้เป็น Krispy Kreme เนี่ยหวานมากที่สุด
รองลงมาแปลว่าของชับบี้โด
แน่นอน แล้วก็สตาร์บัคส่วนมิสเตอร์กับดังกินเนี่ยให้ใกล้เคียงกันเหมือนเดิมเนาะ
อืม ใช่แล้วก็ยามาสกิก็คือหวานน้อยสุด
ไม่ต่างกันมาก อ่าสุดท้ายเลยหวานน้อยที่สุดเลย
อือฮึ
มาสุดท้ายเลยครับ แพลวชอบอะไร
เราชอบแป้งของ Krispy Kreme แต่ว่าชอบน้ำตาลของยามาสกิ
อืม เพราะว่ามันหวานน้อยที่สุดใช่ไหม
โอ้มันหวานน้อยที่สุด
ส่วนโค้กเหรอชอบเหมือนกันแล้วกันอะ
คือนี่เป็นสาย carb ไงรู้สึกว่าชอบแป้งเขาแต่ว่าอยากให้เขาออกมาแบบไม่เคลือบน้ำตาลเลยอะเออแบบแบบ
เออ หวานน้อยหน่อยโหจะแบบอร่อยแบบสุดๆเลย
แบบ original แบบ plain plain เลยอะ
อ่ะ ใช่ ฝากหน่อยครับถ้า Krispy Kreme ผ่านมาเห็น
ออกออกมาเป็น season ก็ได้
เออ ใช่ ความแตกต่างก็มีประมาณนี้เลยครับ แล้วเพื่อนๆชอบกินโดนัทของเจ้าไหน ฝากคอมเมนต์บอกโค้กกับแพลวด้วยนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดหัวใจและกดบวกติดตามโค้กกับแพ้ไว้หน่อยนะคะ
หัวใจ เพื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ บ๊ายบาย